สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกล้อง KODAK EKTAR H สามสิบห้า กันนะครับโดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งซื้อกล้องฟิล์มใช้เป็นครั้งแรกส่วนประกอบกล้องมีอะไรบ้างใส่ฟิล์มยังไงถ่ายรูปหมดม้วนแล้วเราจะหมุนฟิล์มกลับยังไงในวิดีโอนี้จะมาบอกและสามารถทำตามได้เลยครับก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับฝากกดไลค์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับเพราะมีผลกับระบบของ YouTube เป็นอย่างมากครับถ้าให้ดีเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักตัวกล้อง KODAK EKTAR H สามสิบห้า กันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นที่ด้านหน้ากล้องนะครับส่วนแรกที่อยากพูดถึงเนี่ยก็คือตัวของเลนส์ครับตัวเลนส์เนี่ยมีระยะอยู่ที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับค่ารูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ เอฟ เก้าจุดห้า นะครับโดยวงแหวนที่หน้าเลนส์เนี่ยจะเป็นสวิตช์ไว้สำหรับทำการเปิดปิดในการใช้ไฟแฟลชด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวของช่องมองภาพนะครับที่นิ้วผมชี้อยู่เนี่ยแล้วก็ตรงด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวของไฟแฟลชนะครับส่วนอื่นๆที่ด้านหน้ากล้องนะครับก็จะมีตรงมุมบนซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวของโลโก้ EKTAR H สามสิบห้า นะครับแล้วก็ทางด้านล่างขวาเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Kodak ครับขยับมาที่ด้านบนของตัวกล้องกันนะครับสำหรับด้านบนของตัวกล้องเนี่ยจะมีปุ่มชัตเตอร์สำหรับกดถ่ายรูปอยู่ปุ่มเดียวเลยครับเวลาที่เรากดลงไปเนี่ยมันจะยุบยุบตัวเข้าไปอย่างที่เห็นกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากปุ่มชัตเตอร์แล้วเนี่ยก็จะมีตัวของตัวเลขนับจำนวนเวลาที่เราถ่ายรูปนะครับให้เราได้รู้ว่าเราถ่ายไปกี่รูปแล้วครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัวเลขตอนที่ใช้งานจริงเนี่ยมองไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันขนาดค่อนข้างเล็กไปหน่อยครับมาดูกันที่ด้านหลังกล้องกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นเนี่ยกับช่องมองภาพนะครับที่ให้เรามองเข้าไปเนี่ยเวลาที่เราถ่ายรูปนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวของไฟสถานะของตัวไฟแฟลชนะครับด้านล่างซ้ายที่นิ้วผมชี้อยู่เนี่ยเป็นตัวแกนหมุนไว้สำหรับขึ้นฟิล์มเวลาที่เราถ่ายรูปเสร็จหนึ่งรูปเนี่ยก็ต้องมาหมุนหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเลื่อนฟิล์มให้ถ่ายรูปต่อไปได้ครับพลิกมาดูที่ด้านล่างตัวกล้องกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือทางด้านขวาสุดนะครับจะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ครับเวลาที่จะเปิดช่องนี้ให้เราเอานิ้วกดลงไปนิดนึงครับแล้วก็เลื่อนออกมาครับจากตัวกล้องนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยฝามันจะขยับแล้วเราก็ดันขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้ฝาก็จะเปิดนะครับเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ขนาด เอ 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 จำนวนหนึ่งก้อนนะครับเป็นแหล่งพลังงานให้กับตัวของไฟแฟลชนะครับเวลาที่ใส่แบตเตอรี่เนี่ยก็คือให้เอาตัวขั้วบวกตามที่เห็นในวิดีโอเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้เลยแล้วก็หย่อนลงไปเลยครับในช่องนี้นะครับแล้วก็จัดการปิดฝาล็อกให้เรียบร้อยนะครับเวลาที่เราจะใช้ไฟแฟลชเนี่ยก็คือให้เราหมุนวงแหวนที่ด้านหน้าเลนส์นะครับตรงนี้ไปที่ตำแหน่งใช้ไฟแฟลชจากนั้นเนี่ยตัวของไฟสถานะสีแดงเนี่ยจะปรากฏขึ้นที่ด้านข้างช่องมองภาพด้านหลังกล้องนะครับปุ่มถัดมาจากช่องใส่แบตเตอรี่ทางด้านล่างของกล้องนะครับก็คือปุ่มกดสำหรับหมุนฟิล์มกลับเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยหมดม้วนแล้วครับก่อนที่เราจะหมุนกรอฟิล์มเนี่ยคือเราจะต้องกดปุ่มเล็กๆอันนี้ก่อนที่จะกรอตัวของฟิล์มนะครับ สำหรับปุ่มกดหมุนฟิล์มกลับเนี่ยถ้าเราเผลอไปกดตรงนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับสำหรับใครที่เผลอกดไปแล้วเนี่ยให้ลองดูว่าเรายังสามารถกดชัตเตอร์ได้ไหมถ้ากดไม่ได้เนี่ยให้ลองหมุนที่ตัวแกนสำหรับขึ้นฟิล์มที่ด้านหลังกล้องดูก่อนนะครับเพื่อขึ้นฟิล์มใหม่เนี่ยให้ตัวฟิล์มเนี่ยพอเราหมุนแกรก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 เนี่ยให้มันตึงมือแล้วเราลองกดถ่ายรูปดูนะครับส่วนทางด้านซ้ายสุดนะครับก็คือตัวของสลักแล้วก็แกนหมุนม้วนฟิล์มนะครับใช้ตอนที่เราจะใส่ฟิล์มเข้าไปในกล้องนะครับแล้วก็ใช้อีกทีนึงเนี่ยตอนที่เราถ่ายรูปเสร็จทั้งม้วนแล้วเนี่ยแล้วก็เราจะหมุนตัวของแผ่นฟิล์มทั้งหมดเนี่ยกลับเข้าไปในม้วนฟิล์มนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะดึงตัวสลักพลาสติกเล็กๆเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนเข้าไปตรงเนี้ยเวลาใช้จริงเนี่ยเบามือนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวของแกนทั้งหมดเนี่ยตรงนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดครับทีนี้มาดูการใส่ฟิล์มเข้าไปที่ตัวกล้องกันนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เพิ่งซื้อกล้องอันนี้แล้วยังไม่เคยใช้กล้องฟิล์มมาก่อนเนี่ยครั้งแรกเวลาที่เราใส่ฟิล์มเข้าไปเนี่ยมันจะตะกุกตะกักนิดนึงเราจะแบบงงๆว่าจะต้องทำยังไงนะครับตรงนี้อันนี้อย่าไปกลัวครับพอเราทำครั้งแรกได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวครั้งต่อๆไปมันจะเริ่มง่ายขึ้นแล้วครับ เริ่มต้นการใส่ฟิล์มนะครับให้เราพลิกมาที่ด้านหลังตัวกล้องนะครับจากนั้นปลดที่สลักปิดฝาด้านหลังให้เปิดออกนะครับเราจะเห็นภายในกล้องนะครับว่าส่วนประกอบต่างๆเป็นยังไงครับด้านขวาเนี่ยคือช่องใส่ฟิล์มนะครับแล้วก็ตรงเรนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นตัวช่องอที่เป็นตัวรับแสงจากตัวของหน้าเลนส์นะครับมาที่ตัวฟิล์มให้มันเกิดภาพนะครับแล้วก็ที่นิ้วผมหมุนอยู่เนี่ยก็คือตรงเรนตัวแกนฟิล์มนะครับที่เวลาเราถ่ายเสร็จเนี่ยแล้วก็หมุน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 เนี่ยมันจะแกรกแกรกแกรกตรงเนี้ยอันเนี้ยเป็นส่วนประกอบภายในกล้องนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาใส่ฟิล์มไปพร้อมๆกันนะครับใครที่เพิ่งซื้อฟิล์มมาเนี่ยก็แกะกล่องเลยครับแล้วก็เอาตัวของฟิล์มเนี่ยที่มันจะอยู่ในตัวของกล่องพลาสติกข้างในทีนึงเนี่ยก็แกะออกมาเตรียมฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ฟิล์มพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นการใส่ฟิล์มนะครับอันดับแรกเนี่ยให้เราหมุนที่แกนหมุนฟิล์มที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆครับจนเจอช่องใส่ฟิล์มนะครับซึ่งมันจะเป็นช่องเล็กๆนะครับตรงนี้เนี่ยให้สังเกตดีๆนะครับพอเราหมุนจนตัวช่องใส่ฟิล์มมันมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วเนี่ยตรงนี้ให้หยุดไว้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวใส่ฟิล์มพร้อมๆกันครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการปลดสลักล็อกฟิล์มนะครับโดยเอานิ้วเนี่ยเข้าไปกดที่แกนของตัวสลักเนี่ยให้ลงมาเลยครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ใส่ฟิล์มเข้าไปในช่องได้ครับจากนั้นนะครับก็ให้นำฟิล์มที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ไปในช่องใส่ฟิล์มทางด้านขวาเลยครับตรงนี้ก็จัดแจงตัวของปลายฟิล์มที่มันยื่นมาเนี่ยให้แนบไปกับตัวกล้องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยๆกดๆเข้าไปเนี่ยตรงนี้พอเวลาที่กดเข้าไปเนี่ยถ้ามันรู้สึกว่ามันเผยอเผยอไม่พอดีเนี่ยให้เราสังเกตที่ตัวของสลักฟิล์มทางด้านล่างของตัวกล้องเนี่ยว่ามันลงไปสุดไหมถ้ามันลงไปไม่สุดเนี่ยอันนี้ให้เราค่อยๆขยับไอ้ตัวของสลักล็อกฟิล์มเนี่ยให้ลงมาอีกนิดนึงนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปเวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกเราจะเห็นเลยว่ามันอยู่เป็นระนาบเดียวกันแล้วก็พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บตรงเนี้ยให้เรากดไปที่ตัวของสลักฟิล์มเนี่ยกดแล้วก็ดันขึ้นมาครับให้มันล็อกกับตัวฟิล์มให้เรียบร้อยครับ ทีนี้ครับพอเราใส่ตัวของม้วนฟิล์มเข้าไปที่ทางด้านขวาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตัวของปลายแผ่นฟิล์มเนี่ยมันจะยังสั้นอยู่มันจะยังใส่เข้าไปในตัวของแกนหมุนฟิล์มไม่ได้ตรงนี้ให้เราค่อยๆดึงแผ่นฟิล์มเนี่ยออกมาจากม้วนฟิล์มทีละนิดนะครับตรงนี้ดึงอย่างเบามือนะครับให้ดึงออกมาเนี่ยสักนิดนึงครับอ่าแล้วก็ค่อยๆเอาตัวของปลายของแผ่นฟิล์มเนี่ยใส่เข้าไปในช่องของตัวของแกนหมุนฟิล์มตรงนี้ใส่เข้าไปครับแล้วก็สังเกตตรงหนามเตยนะครับที่ผมชี้อยู่เนี่ยก็คือ ให้ตัวของร่องฟิล์มเนี่ยมันอยู่กับตัวของหนามเตยที่ผมวงไว้ให้ดูเนี่ยให้มันอยู่ล็อกเข้าไปกับตัวหนามเตยนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เราค่อยๆใส่ตัวของปลายฟิล์มเข้าไปนะครับที่ตัวของช่องใส่ฟิล์มที่ตัวของแกนหมุนฟิล์มตรงนี้พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้อย่าเพิ่งรีบปิดฝาตัวของด้านหลังกล้องนะครับตรงนี้ให้ดูให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยๆลองดูว่าตัวของแกนหมุนฟิล์มเนี่ยตรงนี้เราหมุนไปเนี่ยตัวฟิล์มมันเลื่อนปกติไหมจากนั้นถ้าเราเห็นว่าตัวของฟิล์มเนี่ยมันเลื่อนปกติแล้วให้เราทำการปิดฝากล้องครับแล้วก็ค่อยๆหมุนตัวเลื่อนอที่มันหมุนเพื่อเลื่อนฟิล์มไปเนี่ยมันจะแกรกแกรกแกรกไปอยู่สักระยะนึงเนี่ยจนมันสุดตึงปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าตรงเนี้ยตัวกล้องมันเตรียมพร้อมที่จะให้เราถ่ายรูปแรกได้แล้วครับ
처 음 본 순간부터 눈을 뗄 수가 없었어. 이 세상 하나뿐인 너 처음 봤으니까 빠졌으니까 Then you got me sinking low. 사랑이란 단어로 썸도 아닌 썸을 타며 행복 한
หลังจากที่เราถ่ายรูปจนหมดม้วนฟิล์มแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะทำการหมุนตัวของแผ่นฟิล์มที่เราถ่ายไปจนหมดแล้วเนี่ยให้กลับมาอยู่ในม้วนฟิล์มนะครับเพื่อที่เราจะทำการส่งตัวม้วนฟิล์มเนี่ยไปล้างไปสแกนฟิล์มนะครับเริ่มต้นนะครับให้เราพลิกมาที่ด้านล่างตัวกล้องครับจากนั้นเนี่ยให้กดที่ปุ่มกดหมุนม้วนฟิล์มกลับซึ่งเป็นปุ่มเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนี่แหละครับพอเรากดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เราไปที่ตัวของแกนหมุนฟิล์มเนี่ยให้เรางัดขึ้นมานะครับมันจะเป็นแกนขึ้นมาเป็นแกนพลาสติกเล็กๆแต่ตรงนี้พอมันขึ้นมาเสร็จเนี่ยจากนั้นให้เราค่อยๆหมุนตัวของแกนอันเนี้ยไปตามลูกศรที่มันอยู่บริเวณตรงตัวแกนเนี่ยให้หมุนไปตามนั้นแหละครับค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆครับพอเราหมุนไประยะหนึ่งจนเรารู้สึกว่าเหนื่อยเนี่ยมันจะใกล้ๆเสร็จแล้วครับพอมันใกล้ๆเสร็จเนี่ยความรู้สึกเราเนี่ยมันจะค่อยๆฝืดค่อยๆฝืดไปเรื่อยๆครับพอมันฝืดไปจนสุดเนี่ยแล้วอยู่ดีๆมันก็จะเบาๆที่นิ้วเราครับนั่นหมายความว่าตัวของแผ่นฟิล์มเนี่ยมันกลับเข้าไปอยู่ในม้วนฟิล์มได้ทั้งหมดแล้วครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เราทำการปิดตัวของแกนหมุนฟิล์มลงไปนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเปิดที่ด้านหลังกล้องขึ้นมานะครับถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยผมว่าทุกคนก็จะรู้หมดว่าเมื่อกี้เราหมุนกลับเข้าไปเรียบร้อยไหมตรงเนี้ยพอเปิดออกมาเนี่ยถ้าหมุนกลับเข้าไปเรียบร้อยเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวแผ่นฟิล์มแล้วนะครับจะเป็นลักษณะที่มันเป็นตัวของม้วนฟิล์มเปล่าๆอยู่ทางด้านขวาอย่างเห็นเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะเอาตัวของม้วนฟิล์มมาเนี่ยให้เราดึงที่ตัวของสลักล็อกฟิล์มเนี่ยลงมาก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้นำตัวของ ม้วนฟิล์มเนี่ยออกมาได้ตอนจังหวะที่ดึงนะครับก็คือให้ค่อยๆดึงค่อยๆดึงออกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวของสลักมันจะค่อยๆหลุดออกมาแล้วถึงจะนำม้วนฟิล์มออกมาได้นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็น่าจะใส่ฟิล์มเป็นกันแล้วนะครับรวมถึงตอนที่เราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็น่าจะทำเป็นแล้วนะครับว่าเราจะหมุนตัวของแผ่นฟิล์มกลับเข้าไปในตัวม้วนฟิล์มเนี่ยก่อนที่จะส่งไปล้างไปสแกนยังไงนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับคอนเทนต์หลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Gadget Technology นะครับใครที่ชื่นชอบด้านนี้เนี่ยฝากกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาฟิล์มไปล้างก่อนขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ